ชาวเน็ตไทยลุมสาปเขมรหัวใส เรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดซีเกม ไทยแพงสุดในอาเซียน สวัสดีครับท่านผู้ชม หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุขตามอัตภาพกันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่ทำให้ชาวเน็ตไทยวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลย หลังมีกระแสข่าวว่าคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกม ครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ เรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์ซีเกมไทยจ่ายแพงสุดในอาเซียน โดยอาจจะสูงถึง แปดแสน เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านบาทเลยนะครับ โดยในภายหลังคณะกรรมการจัดการแข่งขันซีเกมออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้เรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดมหกรรมกีฬาดังกล่าวกับประเทศไทยที่ แปดแสน เหรียญสหรัฐ ซึ่งคาดว่าน่าจะแพงที่สุดในอาเซียนนะครับ และล่าสุด ดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย ออกมาเปิดเผยว่า ขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการพูดคุยเพื่อหาทางออก เนื่องจากตัวเลขที่ถูกเรียกค่าลิขสิทธิ์มานั้น ตนคงไม่สามารถเปิดเผยตัวเลขได้ แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงตามรายงานข่าวก่อนหน้านี้ ซึ่งถือว่าสูงเกินไป เท่าที่ทราบตัวเลขค่าลิขสิทธิ์ในแต่ละประเทศไม่เท่ากัน ซึ่งไม่ทราบหลักเกณฑ์ของทางกัมพูชา เนื่องจากเราแทบจะเป็นประเทศที่แพงที่สุดจากการประเมิน หรือว่าแพงกว่าทางเวียดนามเสียอีก เราคงต้องมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร โดยตอนนี้ทางทีสปอร์ตเป็นผู้เจรจา ส่วนคำถามที่ว่าทางกัมพูชาปฏิเสธว่าไม่ได้เรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์ในตัวเลขดังกล่าวนั้น ถ้าเป็นจริงก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะทางเราก็ไม่อยากจะจ่ายแพงขนาดนั้น เพื่อที่ประชาชนจะได้ดูการแข่งขันซีเกมอย่างทั่วถึง บิ๊กก้องกล่าวครับ และหลังจากที่ชาวเน็ตไทยนะครับ ทราบข่าวดังกล่าวนี้ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักบนโลกโซเชียล บางคนออกมากล่าวว่าสนับสนุนกีฬาไทยนะ แต่ไม่อยากดูกีฬาพื้นบ้านอย่างซีเกมที่ไม่มีมาตรฐาน หรือบางคนก็บอกว่ากีฬาไม่มีมาตรฐาน กีฬาพื้นบ้าน ถ้าจะให้จ่ายแพงกว่าประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่ต้องซื้อ และบ้างก็ยังบอกอีกว่าไม่ซื้อก็ไม่ว่านะ ไม่ได้อยากดูขนาดนั้น ไม่ได้อยากเอาเงินให้เขมร รอบนี้ถ้าไม่ซื้อเนี่ยจะได้รับคำชมมากกว่าซื้อเสียอีก ฝากไว้ให้คิด ครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังกันว่าชาวเน็ตไทยจะมีมุมมองเช่นไรกันบ้าง รับชมกันได้ใน อี พี นี้กันเลยครับ โดยไปเริ่มที่ความคิดเห็นชาวเน็ตไทยท่านแรกครับ เขาได้มีมุมมองว่าไม่อยากดูครับ อย่าซื้อ คอยติดตามข่าวผ่านโซเชียลหรือบน YouTube ครับ ไม่อยากเสียเงินให้คนเขมรครับ ส่วนชาวไทยท่านนี้นะครับ เขาได้อธิบายว่าถ้าต้องเสียเงินขนาดนั้น หรือเสียมากกว่าประเทศอื่น ไม่ต้องดูก็ได้ เอาเงินไปส่งเสริมพัฒนานักกีฬาเพื่อไปโอลิมปิกดีกว่า ส่วนตัวคิดว่าประชาชนส่วนใหญ่เข้าใจดี เพราะไม่ค่อยเกิดประโยชน์เท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนานักกีฬาหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มุมมองต่อมาครับ สนับสนุนนักกีฬาไทย แต่ไม่อยากดูซีเกมค่ะ รอเชียร์โปรแกรมอื่นที่มีมาตรฐานกว่านี้ จากความคิดเห็นนี้ชาวไทยก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า ใช่ใช่จะให้ไปดูละครลิง ไม่ดูจ้า ความคิดเห็นต่อมาครับ ประเทศอื่นจัดก็ไม่เคยเรียกเก็บแพงบ้าเลือดขนาดนี้ แถมยังถ่ายทอดไม่ทุกชนิดกีฬาอีก ไม่คุ้มสุดๆ เอาเงินส่วนนี้ไปทำแคมเปญส่งเสริมการท่องเที่ยว หรือไม่ก็สนับสนุนกีฬาในบ้านเราดีกว่าครับ ส่วนมุมมองต่อมาได้กล่าวว่า จะซื้อไม่ซื้อผมก็ไม่ดูอยู่แล้ว ขอส่งแรงใจเชียร์นักกีฬาไทยอย่างเดียวพอนะ ไทยแลนด์สู้ๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่อยากดูก็แค่กีฬาพื้นบ้านแห่งภูมิภาคอาเซียน จากความคิดเห็นนี้ก็มีคนเข้ามาตอบว่า ใช่ครับ กีฬาพื้นบ้านบ้านไหนอยากจัดอะไรก็จัดไม่สนประเทศอื่น แล้วจะเป็นกีฬาเชื่อมสัมพันธ์ของกลุ่มประเทศอาเซียนได้อย่างไร เลิกจัดไปเลยดีสุด มุมมองต่อมาได้กล่าวว่า เป็นครั้งแรกที่ไม่อยากดูซีเกม และไม่อยากให้นักกีฬาไทยไปแข่ง เพราะเจ้าภาพมาตรฐานต่ำเหลือเกิน กติกาก็คงกำหนดเองและเสียดายเงิน มุมมองต่อมาครับ เราก็เก็บภาษีคนเขมรที่มาทำงานในประเทศไทยของเราเยอะๆ เช่นกัน จะได้สมน้ำสมเนื้อ จากความคิดเห็นนี้นะครับ ก็มีคนเข้ามาตอบกลับว่าดีครับ คิดค่าเหยียบแผ่นดินไทยจากคนกัมพูชา แพงกว่าชาติอื่นด้วย จะได้สมน้ำสมเนื้อ มุมมองต่อมาได้กล่าวว่า ตามที่ประเทศสิงคโปร์เคยกล่าวไว้ว่า อย่าเอาเขมรเข้าร่วมเป็นสมาชิกในกีฬาซีเกม สุดท้ายมันก็มีปัญหาจริงๆ เพราะคนไม่พัฒนา ชาติไม่พัฒนา แถมชอบเคลม ความคิดเห็นถัดมาครับ จัดซีเกมที่ประเทศนี้ขอไม่ดูครับไม่ต้องซื้อเลย มุมมองต่อมาครับ เหมือนจะหาเรื่องแต่ไทยนะ ถ้าเขาทำขนาดนี้การบอยคอตงดส่งนักกีฬาก็น่าทำนะ จากความคิดเห็นนี้ครับ เพื่อนๆชาวไทยก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า เราจำเป็นต้องไปค่ะ เพราะไทยต้องไปรับธงต่อจากเขมรที่ไทยจะได้เป็นเจ้าภาพในครั้งหน้าที่ได้กำหนดข้อตกลงต่างๆใหม่กับมาเลเซียและสิงคโปร์แล้วว่า ต่อไปจะจัดให้เป็นกลาง เน้นแต่กีฬาสากลเท่านั้น มุมมองต่อมาได้กล่าวว่า ไม่ต้องถ่ายทอดสดจากเขาหรอกไว้ดูจากข่าวกีฬาก็พอแล้ว เพราะไม่สนใจกับประเทศนี้ ดูจากสายตาก็ไม่น่าคบเป็นเพื่อนบ้านสายตาไม่ปกติมันแสบยิ่งนัก ความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่าซีเกมที่ลาวรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นกับนักกีฬาไทย จนเกิดวลีที่ว่า ใครๆก็ไม่รักเรา การต้อนรับของเจ้าภาพประชาชนเจ้าถิ่น แสดงการกระทำกิริยาแบบไหนกับนักกีฬาไทย ความเป็นมิตรน้ำท่วมเขื่อนแตก คนลาวก็ไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากกู้ภัยไทย แสดงกิริยาไม่เป็นมิตร จริงๆแล้วมันคือเรื่องเล็กแต่คนไทยต้องทบทวนว่าควรไม่ควร อย่าไปยุ่งกับพวกนี้มากนักจะดีกว่า คนไทยเดือดร้อนมีเยอะแยะ ช่วยคนไทยด้วยกันจะดีกว่าไหม ประเทศเราก็ควรพัฒนายิ่งขึ้นไป ส่วนมุมมองต่อมาได้กล่าวว่า มหกรรมกีฬาที่ไม่มีมาตรฐาน และไม่ได้พัฒนาในเชิงกีฬาสากลที่ควรจะเป็น มุ่งเน้นแต่จะเป็นเจ้าภาพเหรียญทอง ลดความน่าเชื่อถือ กลายเป็นมหกรรมกีฬาที่ไม่มีเสน่ห์ที่ดึงดูดคนดู ไทยเป็นเจ้าภาพครั้งต่อไป อย่าทำแบบนี้นะ กีฬาระดับเอเชียนเกมและโอลิมปิกในภูมิภาคนี้ เรายังครองความเป็นหนึ่งในกีฬาสากล มุมมองต่อมาครับจะซื้อมาดูอะไร ค่าลิขสิทธิ์ก็แพง แถมกีฬาสากลก็ถูกตัดออกไปมาก มีแต่กีฬาพื้นบ้านของเจ้าภาพ ดูก็ไม่รู้เรื่อง เงินมีแต่ต้องใช้แบบมีคุณค่า คอมเมนต์ถัดมาครับ ถ้าจะจ่ายขนาดนั้น เอาเงินไปเป็นกำลังใจให้นักกีฬาที่จะต้องไปต่อสู้กับการแข่งขันที่ไม่รู้ว่าจะตัดสินอย่างไรดีกว่าครับ มุมมองถัดมาครับ ถ้าไม่ติดว่าเห็นใจนักกีฬาที่เขาอยากแข่ง ประเทศไทยไม่ควรเข้าร่วมการแข่งขันเลยด้วยซ้ำ อีกอย่างกลโกงมาทุกรูปแบบแน่ ไม่เชื่อคอยดู เป็นกำลังใจให้นักกีฬาครับ ความคิดเห็นถัดมาได้กล่าวว่า เอากีฬาตำบลมาเก็บค่าถ่ายทอดสดเนี่ยนะ ความคิดเห็นถัดมาครับ ไม่ดูครับ ให้กำลังใจนักกีฬาทางโซเชียลได้ มุมมองถัดมาได้กล่าวว่า ถึงผู้ว่าการกีฬาคิดให้ดีๆ คนไทยเกือบทั้งหมดเห็นพ้องต้องกันว่าอย่าซื้อ เราไม่อยากดู ไม่อยากเสียเงินให้เขมร ถ้าท่านดึงดันที่จะซื้อ นอกจากจะไม่ได้หน้าแล้ว ท่านยังจะโดนด่าแน่นอน ความคิดเห็นถัดมาครับ อยากให้ทราบกันว่ากัมพูชาเกลียดคนไทยมากกว่าที่คนไทยคิด อะไรที่เขาสามารถกลั่นแกล้งและเอาเปรียบประเทศไทยเล็กน้อยได้ก็จะทำ เพราะจะทำให้รัฐบาลได้รับการสนับสนุนจากประชาชน เพราะมันสามารถทำให้ประชาชนพึงพอใจ เม้นถัดมาได้กล่าวว่าไม่อยากดูเลย ไม่อยากให้ไทยส่งนักกีฬาไปด้วยซ้ำ และปิดปิดด่านไปซะเลยก็ดี รำคาญประเทศนี้ มุมมองถัดมาครับ ไม่อยากดูกีฬาสีพื้นบ้าน เม้นถัดมาได้กล่าวว่า เดี๋ยวหาดูฟรีจากประเทศอื่นเอาครับ เหมือนที่ลาวจะดูฟรีของบ้านเรา เม้นถัดมาได้กล่าวว่า เก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นดีกว่า ไม่อยากดูถึงขนาดนั้นที่จะต้องจ่ายแพงกว่าประเทศอื่น ส่วนมุมมองต่อมาได้กล่าวว่า ไม่ซื้อไม่ดูไม่ต้องแม้แต่จะเจรจาค่ะ เอาเปรียบขนาดนี้แข่งขันเองดูเองกันในประเทศเถอะค่ะ มีแต่กีฬาพื้นบ้าน การจัดบรรจุประเภทกีฬากติกาบางอย่างก็เอาเปรียบเพื่อนบ้าน ไม่คิดว่าจะพัฒนาให้เป็นสากล ใครเขาอยากดูกัน อีกประเด็นคือเทคโนโลยีการถ่ายทอดสดจะได้มาตรฐานสมราคาหรือเปล่าเถอะ ถ้ารัฐบาลบ้าจี้เอาภาษีคนไทยไปซื้อ เชื่อแน่ว่าโดนด่าและยิ่งกว่าตอนไม่ซื้อลิขสิทธิ์บอลโลกเสียอีก มุมมองถัดมาครับ อยากจะให้ฟังเสียงประชาชนรอบนี้ไม่มีคนอยากดูหรอกค่ะ เอาเงินไปสนับสนุนกีฬาดีกว่า มุมมองต่อมาครับ งานนี้ไม่ซื้อก็ไม่มีใครด่าเพราะไม่มีใครอยากดูอยู่แล้ว คอมเมนต์ถัดมาครับ ขแมร์มันต้องการแกล้งไทยให้เป็นแกะดำในอาเซียน มันเรียกค่าถ่ายทอดสดไทยแพงที่สุด มันแกล้งไม่จัดมวยไทยไม่พอ มันยังหาว่าไทยลงข่าวผิดเรื่องค่าถ่ายทอด นิสัยขแมร์เชื่อไม่ได้ ถ่ายทอดสดไป ขแมร์มันก็เอากุนขแมร์มาถ่ายทอดให้ไทยเจ็บปวด และถ่ายทอดแต่กีฬาพื้นบ้าน คนไทยดูถ่ายทอดแล้วน่าจะไม่สบายใจมากขึ้น ไปต่อกันที่อีกสักสามความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ ความคิดเห็นท่านนี้ได้กล่าวว่า หนึ่งเสียงสนับสนุนให้งดการถ่ายทอดสดครับ ความคิดเห็นถัดมาครับ อย่าไปจ่ายครับ คิดแพงแค่ชาติเดียวแบบนี้ มันส่อให้เห็นถึงการเลือกปฏิบัติและความเกลียดชังเป็นเฉพาะเจาะจง ส่วนความคิดเห็นต่อมาจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ ความคิดเห็นนี้ได้กล่าวว่าไม่ซื้อก็ไม่มีใครว่าไม่ได้อยากดูขนาดนั้น ไม่อยากเอาเงินให้เขมร รอบนี้ถ้าไม่ซื้อเนี่ยจะได้รับคำชมมากกว่าซื้อซะอีก ฝากไว้ให้คิด ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นชาวเน็ตไทย ลุมสาบเขมรหัวใส เรียกค่าลิขสิทธิ์ซีเกมไทยแพงสุดในอาเซียน เพื่อนๆนะครับฟังแล้วรู้สึกเช่นไร อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมฟังแล้วชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่มติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับสำหรับตอนนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ